กำไรหรือขาดทุน ไม่ว่าคุณนะคะจะลงทุนในออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามนะคะ สิ่งที่ดูว่าคุณคุ้มไหมนะ ก็คือกำไรหรือขาดทุน วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับนะคะในการคิดกำไรหรือ margin นะคะ ภาษาอังกฤษว่า margin นะ margin หรือกำไรนะคะ margin เนี่ยเท่ากับการเทียบกำไรกับทุนค่ะว่าเราเนี่ยขายไปแล้วได้กำไรออกมาเท่าไหร่นะคะ กี่เปอร์เซ็นต์นะ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับนี้ค่ะ วิธีการนะคะยกตัวอย่างนะอ่าเรานะคะซื้อเสื้อชิ้นนี้นะคะมานะคะในทุนที่ เก้าสิบ บาทนะคะแล้วเราตั้งขายที่ราคาขาย หนึ่งร้อย บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้กำไรก็คือ หนึ่งร้อย ลบด้วย เก้าสิบ นะคะ ก็คือกำไร สิบ บาทนั่นเองนะคะ ถ้าเราไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะคะ ถ้ามีก็บวกเพิ่มเข้าไปนะคะในที่นี้เราไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นกำไรที่ สิบ บาทนะคะ แล้วก็เราเทียบกับทุนนะคะ ทุนก็คือ เก้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นนะคะ สิบ หารด้วย เก้าสิบ นะคะ เทียบกันนะ ก็คือ สิบ หารด้วย เก้าสิบ นะคะ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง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  นะคะเมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ก็คูณด้วย หนึ่งร้อย นะ ก็จะเท่ากับประมาณ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือเราเนี่ยขายไปเนี่ย เราก็คือได้กำไร สิบ บาทที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณก็สามารถคำนวณรู้ได้แล้วว่ากำไรเท่านี้โอเคสำหรับคุณหรือเปล่านะคะอ่ายอดขายอย่างเดียวเนี่ยรู้อาจจะไม่พอนะ ก็ยังไงก็ลองไปคิดกำไรดูนะคะ ถ้าสมมติว่าคิดได้มากน้อยแค่ไหนนะ แต่ละตัวมันก็จะต่างกันเนาะ ก็มาแชร์คอมเมนต์กันได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย